ทุกคนเป็นแบบนี้ด้วยหรือเปล่า เป็ดน้อยมองท้องฟ้า ครุ่นคิดถึงสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ มีปีก แต่บินได้แค่แป๊บเดียว ว่ายน้ำก็ทำได้นะ แต่ก็ไม่ได้ดีอะไร วิ่งเหรอ โอ้ย ขาสั้น จะวิ่งเร็วได้ที่ไหน วันหนึ่ง เป็ดน้อยเดินเข้ามาในป่า ได้เจอกับแมวตัวหนึ่ง เป็ดน้อยจึงได้เล่าเรื่องราวให้กับแมวฟัง เจ้าแมวจึงพูดขึ้นว่า แล้วถ้าเจ้าบินได้เหมือนนก หรือว่ายน้ำได้เหมือนปลา แล้วเจ้าจะได้อะไรจากการที่บินได้สูงและว่ายน้ำได้เร็วล่ะ สิ่งที่ข้าอยากจะบอกก็คือ เจ้าควรยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมี ไม่ว่าเจ้าหรือข้าก็อยู่ในโลกใบนี้ไม่นานหรอก เดี๋ยวก็จากโลกนี้ไปแล้ว เขาว่ามันจะเสียเวลาในการใช้ชีวิตนะ เจ้าเป็ดยิ้มและเข้าใจทุกอย่าง และในทุกวันมันยิ้มที่ได้ว่ายน้ำ มันวิ่งช้าๆด้วยความสุข เพราะมันจะไม่ต้องทำเหมือนใครอีก